เฟดปักครับเฟดปัก ดอกเดียวเหมือนเดิม ถึกดาซะเนาะ เสียงปักเสียงแหลมกระจายดีป่ะ มันยังมันอยู่เป็น3 กิโลเลยนะ ดอกเดียวจริงๆนะครับดอกเดียว ย่างไปอีกว่าได้แล้วครับปลา ห่านงู วันนี้เฟดปักครับดอกเดียว